สวัสดีครับ ชวนชมน้องของขวัญนะครับ นี่ก็คือแดงอุดมทรัพย์ครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าไม้ตัดทด มันจะเป็นลักษณะนี้แหละครับ มันจะแน่นแบบน่าเกลียดมาก คือแต่ว่าไม้ไม่ใช่คำว่าตัดทดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันทุกต้นนะครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นมันมันต้องมาเยอะก่อนแล้วครับ หมายถึงกิ่งนะครับ แต่ถ้ากิ่งเราเริ่มต้นที่มันน้อย ต่อให้เราตัดทดยังไง มันก็ มันก็ไม่ได้มากนะครับ แต่ถ้าเราทำขึ้นมามันมันแน่นพอสมควรแล้ว พอเราตัดทดไปอีก มันก็จะยิ่งแน่นอีก เนี่ยครับ นี่คือตออนาคอนด้านะครับ ต้นนี้รู้สึกว่าป้าแอดจะจองไว้แล้วครับ แล้วแต่ว่าผิวผิวเนี่ยครับ มันเคยมันเคยมีปัญหา แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เนี่ยครับเขาเขียว แล้วเขาเขาจะไม่เหมือนพวกตอฮอลแลนด์อนาคอนด้า มันจะมีข้อดีครับ คือเขาสามารถรักษาตัวเขาเองได้ เขารักษาตัวเองเขาได้ด้วยเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นพวกตอฮอลแลนด์เนี่ย มันก็จะไหม้หรือว่ามันก็จะโบจะอะไรไปเลย แต่เนี้ยเขาจะที่แรกอ่ะมันมันมันจะดำหมดเลยนะครับ แล้วเนี่ยเขาค่อยๆเขาเรียกว่าผิวผิวที่เคยมีปัญหาเนี่ยเขาค่อยๆไอ้นี่ออกร่อนออก แล้วก็กลายเป็นผิวเขียวเนี่ยครับ อันนี้ก็ก็คือเดี๋ยวก็เขียวปกติแล้วครับ นี่คือข้อดีของตอนาคอนด้านะครับ คือเขารักษาตัวเองเนี่ยครับ แล้วต้นนี้ดันมีโขดด้วย เนี่ยครับ ต้นนี้ดันมีโขดด้วย เพราะนาคอนด้าปกติโขดจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่อันนี้ถือว่าโขดใหญ่ แดงสถานดีแล้วกันครับ มันแน่นครับ ก็มามืดตามเคย เนี่ยครับ พวกนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวก็รอรอ อันนี้ไม้มันยังมันยังไม่นี่ แล้วก็คืออย่างเดียวกันแล้วครับ ก็รอหน่อย ก็มันมืดแล้ว เดี๋ยวรีบไปดูเพราะว่าผมเก็บเก็บไม้ เอาไปรวมกันไว้ นี่ก็เก็บไม้จากฝั่งร้านครับ เอามาเรียง เพราะว่าคืออันไหนที่ทำติดแล้วซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเอาก็จะเอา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 มาเรียง เนี่ยครับ อย่างเช่นไอ้ Honey Princess ที่ผมถ่ายอยู่หน้าร้านเนี่ยครับ พวกนี้ซ่อมแล้วเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นมายา ซ่อมแล้วทำแล้วเนี่ยครับ พวกเนี้ย พอติดแล้วก็ ก็จะเอาก็จะเอามาเรียงไว้นี่ละ เนี่ยครับ คือมายาที่มันช้าเพราะว่าโมจะไปรอกิ่งเพื่อเอากิ่งซ่อมอยู่ครับ นี่ก็เนี่ยครับ พาน้องกลับบ้านไปก่อน มานี่ก่อน พี่สาว <laughs> หอมก่อนจุบปากก่อน ไป บอสพาของขวัญไป ไปร้านกันลูกป่ะ ก็มามา มาเริ่มกันเลยเนาะ เออ เริ่มจากตรงไหนดีเอ่ย มามาต้นนี้กันนะครับตอญี่ปุ่น อันนี้ม่วงนะครับ ตอญี่ปุ่นครับ <coughs> ใหญ่นะครับ ต้นที่หนึ่ง เอ่อ เอาร้อยห้าสิบพอแล้วก็มาต้นที่สองนี่นะครับ ต้นนี้อยู่ในกระถางสิบเอ็ดเลยนะครับโขดคือใหญ่มาก นะครับ โขดเบอเริ่มเลย นี่นะครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่าไม่รู้มืดแล้ว ต้นที่สอง เอ่อ ต้นนี้ร้อยแปดสิบบาทครับ อันนี้โขดใหญ่นะอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้ว แล้วก็มาต้นที่สาม ตรงนี้จะมีสองสีครับ มี Silver Rose กับแดงเนี่ยครับ ต้นนี้ร้อยสี่สิบบาท เอ่อต้นที่สามร้อยสี่สิบ อันนี้จะมีสองสี แล้วก็อันนี้จะเป็น แบ็กอมาริลิสนะครับ คือโขด แน่นกระถางเลยครับ นี่นะครับ โอ้แสงก็ไม่มีละมืด ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชัดไหมเอ่ย ครับเมื่อกี้ก็มาต่อครับเมื่อกี้ตัดไปดื้อๆเลยครับ พ่อค้าก็งงๆยิ่งมืดยิ่งช้าเข้าไปใหญ่เลยนี่แบ็คอมาริลิสนะครับ สวยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ก็จะมีชั้นล่างนี้ด้วยทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็โขดเต็มเลยนะครับ แน่นตึกเลยอ่ะ เอ่อต้นนี้ต้นที่ ที่สามต้นนี้ต้นที่สี่นะครับ ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ต้นนี้โอ้โห ต้นนี้ผิวนะครับผิว ผิวนะครับ โอ้ย รากมันทะลุมันวางลำบากครับ ยิ่งไอ้ต้นนู้นเหมือนต้นเมื่อวานเลยผมถอน หนักเลย ต้นที่ห้า แปดสิบบาทครับ ต้นที่หก เอ่ออันนี้เงินไหลมาครับ เงินไหลมานะครับ เป็นตอญี่ปุ่น เอ่อ หนึ่งร้อยบาทครับ มาต้นที่เจ็ด อันนี้จะเป็นแดงรุ่งสุริยานะครับนี่ครับ กลีบดอกสวยมาก กลีบดอกไม่เหมือนใครครับ แล้วก็จะมีม่วง ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าสีอะไรครับ น่าขาวหรือเหลืองนี่แหละ ต้นที่เจ็ดเป็นโขดลีลานะครับ บึ้มบึ้ม อันนี้รอยตัดนี่ผมตัดกิ่งของตอไปครับ ตัดกิ่งของตอไป ใหญ่ครับไม่ต้องกลัว ต้นที่ เจ็ด ร้อยห้าสิบบาท มาต้นที่แปด ต้นที่แปด อันนี้ดีกว่า ต้นที่แปดนี่ครับ หนึ่งร้อยบาท มาต้นที่เก้า นี่นะครับ ต้นที่เก้า หนึ่งร้อยบาท แล้วก็มาต้นที่สิบ ต้นที่สิบสูงใหญ่มากมันเป็นตอญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่ามีตัด ข้างบน อ๋ออันเนี้ยมันจะมีเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะ มี เชอร์เบต มีหลินหลงแล้วก็มี เอ่อพิตตี้พิงค์ เนี่ยครับ อันเนี้ยเป็นเชอร์เบตครับเนี่ย แล้วก็พิตตี้พิงค์แล้วอันเนี้ยจะเป็นหลินหลงกิ่งเนี่ยครับ คือสูงใหญ่นะครับต้นเนี้ย อันนี้ก็คือพิตตี้พิงค์ มันจะมีสามสีครับ อันนี้จะเป็นเชอร์เบตกิ่งนี้เชอร์เบตนะครับ แล้วอันนี้เราเป็นไอ้ หลินหลง เชอร์เบตก็จะเป็นดอกออกส้มๆครับ นะครับสูงใหญ่เลย เอ่อต้นที่สิบ ต้นนี้ร้อยแปดสิบนะครับ มีสามสี ส่วนอันเนี้ย เฮงเฮงครับ คือดอกจะสวยมากมันเหมือน ดอกมันอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างไฉไลกับนางงามครับ นี่ผมไปถอนมาครับ ดึงออกมา คือโขดแบบสุดๆอะ ตั้งไม่ได้ครับเราเป็นโขดลีลาคือสวยมาก เนี่ยครับ คือ เดี๋ยวนะ ผมก็วางไม่ได้เนี่ยครับ ดอกสวยมากครับ มันมันมันอยู่ระหว่างกลางนางงามแล้วก็ไฉไล คือดอกสวยมากครับ ตัวนี้ชื่อเฮงเฮงนะครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งเริ่มบานเห็นไหมครับ เพิ่งเริ่มบานเพิ่งเริ่มบานเนี่ยข้างในมันขาวๆจะเหมือนไฉไลแต่พอเนี่ยครับ แต่พอบานไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะเหมือนนางงาม โอ้ย เนี่ยอันนี้คือคือบานนานนานละขาวมันจะน้อยลงมันจะออกแดงมากขึ้นมันจะเหมือนไฉละเอนางงามแล้วทีนี้ ตัวนี้สวยครับคือเป็นไม้เก็บไม้อะไรถ้าบานมาถึงจะรู้เนี่ยครับ เอ่อ ต้นนี้ก็รากทะลักเหมือนกันครับเนี่ย วางก็รากโผล่มาอันนี้ยิ่งหนักเลย เอ่อ ต้นนี้ต้นที่อะไรสิบเอ็ด ต้นที่สิบเอ็ด เอ่อสิบเอ็ด ต้นนี้ร้อยหกสิบนะครับ ส่วนต้นเนี้ย ต้นนี้สองร้อยนะครับ ต้นที่สิบสอง เอาต้นนี้คือรับประกันเลยใหญ่ด้วยโขดสวยด้วยทุกอย่างเลยนะครับต้นเนี้ยผมบอกเลย แล้วดอกก็ น่าจะมีแค่นี้แหละอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งมีอยู่แต่มันเป็นโพรงเป็นโพรงหมายถึงเป็นตอที่เคย เคยเน่าแล้วก็หายอย่างนั้นนะครับ น่าจะมีแค่สามต้น สิบเอ็ดสิบสอง คือ ถ้างัดดินงัดโขดออกมาไม่ต้องกลัวเลยครับมาเริ่มเลย สวยเป็นโขดลีลา เอ่อสิบสองละมาสิบสาม สิบสามสิบสามอันนี้คือ หงหยกครับ หงหยกนะครับ มืดแล้วมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย หงหยก อันนี้กระถางสิบเอ็ดมีสี่เสาห้าเสาพร้อม ต้นที่สิบสาม ร้อยห้าสิบบาทครับ หงหยกนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้เป็นไม้รหัสนะครับหกหกสองคือเป็นไม้ที่สวยมากนะครับผมบอกเลย นะครับ อันนี้จะกัดมาเข้มแล้วถ้าออกใหม่ๆเขาจะออกโทนโทนเหลืองๆส้ม เป็นไม้ อาร์ ซี หกหกสอง สวยครับเนี่ยดอกยังอยู่นี่เต็มเลย ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เอ่อ ต้นที่สิบสี่ ร้อยหกสิบบาทครับ สวยนะครับ ต้นที่สิบสี่แล้วก็มาต้นที่สิบห้า โอ้ยตายแล้วมืด นี่สีม่วงสวยๆม่วงขาวสวยๆเนี่ย ต้นนี้รู้สึกจะเป็น ใช่ ใช่ไอ้ม่วงวีนัสหรือเปล่าวะ ไม่ใช่อะ จำไม่ได้แล้ว อ๋อไม่ใช่ เนี่ย อ่าต้นที่สิบห้า ต้นที่สิบห้า หนึ่งร้อยบาทครับ สวยนะครับอันนี้ไม้มันเพิ่งจะเริ่มบานนะครับ กำลังจะเริ่มบานยังไม่สุด เป็นม่วงสว่างนะครับม่วงขาวสวย สิบห้าละ สิบห้า นี่เลย เมเปิล นี่นะครับเมเปิล เมเปิลเมเปิล ไม่รู้ว่าปลูกไปได้ไงกระถางสิบเอ็ดนิ้วอลังการขนาดนี้ อันนี้เมเปิลนะครับต้นที่เท่าไหร่วันนี้ สิบหก หนึ่งร้อยบาท อะไรเข้าฝันปลูกกระถางขนาดนี้ ฝีมือหลานผมเอง ใส่ไปทิ้งสิบเอ็ดนิ้วเลย สิบหกแล้วก็มาสิบเจ็ดเนี่ยที่ผมบอกว่าเหลืองไอรินนะสวยมากครับ แล้วกลีบดอกก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย อ๋อชุดก่อน รู้สึกผมจะขายไปต้นหนึ่ง แต่ต้นนั้นน่ะกิ่งมันจะ ไม่สวยเหมือนต้นนี้ เหลืองไอริน สวยครับเนี่ยครับดูกลีบดอกนี่ครับ หยัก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  ต้นที่สิบเจ็ด นี้อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ต้นที่สิบเจ็ด แล้วก็ นี่นี่นี่ อันนี้นะครับ ชุดนี้นะ ก็คือชุดที่สิบสิบเจ็ดแล้วอันนี้คือชุดที่สิบแปดสามต้นนี้นะครับ ก็จะมีสตาร์ลุ่งสอง นี่นะครับสตาร์ลุ่งสอง เอ่อส้มอะไรนะส้มสมบูรณ์ นี่ครับแล้วก็ ขาวอมเหลือง ครีมเหลืองอะไรเนี่ยนะครับ สามต้นเนี้ยสองร้อยก็คือชุดที่สิบแปดก็จะเขียนสิบแปดแล้วกันสามต้นสองร้อย อันนี้ชุดที่สิบแปดนะครับ สามต้นสองร้อยแล้วก็ อันนี้ อันนี้ นี่ครับสวย แล้วก็อันนี้ อันนี้ม่วงจะเป็นม่วงเป็นดอกเป็นแฉกๆนะครับดอกจะไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ชุดที่สิบเก้าครับ สิบเก้าสามต้นสองร้อยครับ สิบเก้า สิบเก้าอันนี้คือสามต้นนะครับสองร้อย แล้วก็มาชุดที่ยี่สิบแม่พอดีเลยครับ นี่ครับ โอ้อันนี้ใหญ่แท้ อันนี้ชุดนี้ ใหญ่เกินไป นี่ผมนึกออกแล้ว ทองประกายหรือประกายทอง อันนี้เพิ่งจะเริ่มบานกลีบกลีบนอก ทองประกายหรือประกายทอง อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มบานอันนี้อมม่วง อันนี้เป็นนมเย็น ชุดที่ อันนี้ชุดที่ ชุดที่ยี่สิบ อันนี้ชุดนี้สองร้อยห้าสิบนะครับ ยี่สิบ ชุดนี้สองร้อยห้าสิบ เพราะว่าโขดมันใหญ่ นี่โขดลีลา ตอนแลนด์ ชุดนี้สองร้อยห้าสิบครับ ชุดที่ยี่สิบนะครับ เอาอะไรตบท้ายสวยๆดีอ่ะ เออเอาอะไรดีนะ นะครับ ลูกชายมาช่วยอันนี้คนที่สองครับ ย้ายมาจากฝั่งนู้นมา คือเนี่ยครับเวลาเราเราเรา เราปลูก คือเราเราแท่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เนี่ยครับปลูกแล้วก็ยกเห็นไหมครับ เนี่ย รอยเก่าแล้วผมก็ยกขึ้นมา เนี่ย พวกเนี้ยคือ ที่แรกมันติดอยู่พักแล้วแล้วผมไปซ่อมซ่อมรู้สึกจะกิ่งนี้ไง กิ่งนี้ผมซ่อมไป พวกนี้ทั้งนั้นแหละครับ นะครับมีแต่ไม้สั้นๆทั้งนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวหาต้นต้นที่เบ็ดสวยๆสักต้นหนึ่ง เอ๊ะอะไรดีนะ เอ๊ะ ปล่อยของปล่อยของ ปล่อยของ ปล่อยอะไรดี เอ้า ใครสู้ก็ให้ไป สาเลี้ยงไว้เท่ๆเลย ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต้นนี้ผมขอสองร้อยนะครับ ดอกเพิ่งจะเริ่ม ไม่เอาดีกว่า ร้อยแปดสิบพอ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ทองไหลมา ก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ชวนชมน้องของขวัญก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะครับก็ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับตอบช้า หรือว่า เอ่อ คือผมต้องขออภัยด้วยในจุดนี้คือบางทีลูกค้าไลน์มาผมก็จะตอบช้านิดนึงเพราะว่าอย่างเช้ามาเนี่ยผมต้องไปตลาด แล้วก็ต้องไปซื้อของมาเข้าร้าน คือผมไม่ได้ทำไม้หน้าเดียวอะเนาะ มันก็เลยจะ เอ่อติดขัดหน่อย เพราะว่าต้องไปซื้อของจากตลาดเสร็จ ผมก็ต้องมารดน้ำต้นไม้ ยิ่งช่วงเช้ารดน้ำต้นไม้ เอ่อ วางไว้นี่ก็ได้ลูก ต่อจากต้นเหลืองอะ ข้างหน้านู่นอะ นู่นต่อจากต้นเหลือง เอ่อ ผมก็ต้องมารดน้ำต้นไม้คือ มันของหลายๆอย่างคือทำเองหมดนะเนาะ มันก็เลยลำบากนิดนึงช่วงยิ่งช่วงเช้าผมจะไม่ค่อยมีเวลาตอบไลน์เท่าไหร่ หรือว่าตอบช้าก็ขออภัยด้วยเพราะว่า น้ำบางวันก็ไหลค่อย มันก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยครับ กว่าจะรดน้ำเสร็จอะไรเสร็จคือผมทำเองอ่ะมันก็เลย จะช้า อะไรมันก็จะช้าไปหมดครับ แล้วก็มืดๆอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งเสียบไม้เสียบอะไร มันก็เลย หลายอย่างครับ บางทีมันก็งงพ่อค้าบางทีก็งงไปหมดเลย ทำอะไรนึกไม่รู้ ในหัววันวันหนึ่งแบบโอ้โห บางทีก็ลูกค้าให้ถ่ายต้นไม้อะไรเงี้ยเราก็ไปไล่ถ่ายไล่อะไรให้ให้ลูกค้า ผมก็ โอ้โหบางบางวันก็ร้อนร้อนก็มาถ่ายก็โอ้โหพ่อค้าหน้ามืดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารดน้ำต้นไม้ผมรดบางทีอ่ะเสร็จเที่ยงเสร็จบ่ายนู่นนะ น้ำบางวันไหลช้าบ้างเรากลับมาจากตลาดสายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย อะไรมันก็จะสะดุดไปหน่อย แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจ ลูกค้าลูกค้าก็กดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อ ทัน คลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวมามาดูอากิระหน่อยนี่ผมยกขยับมานี่ละ โอ้ คงไม่เห็นสีดอกชัดๆเท่าไหร่มั้งครับ เพราะว่ามันมืดแล้วอะ เนี่ยที่ผมบอกว่าเดี๋ยวมัน มันมาเต็มละ มันเริ่มมาละ แต่มันมืดเลยเนาะ ก็คงจะมองไม่ค่อยรู้แล้วครับ ส่วนข้างๆนี่เขาจะเป็นกิ่งของตอนะ เพราะว่าช่วงช่วงที่ผมทำเมื่อปีกาย คือทำติดหมดแล้วล่ะครับ อย่างอย่างที่บอกอะเวลาเราทำไม้ครับมันติดหมดแล้วเราก็คิดว่ามันติดปกติ แต่พอเวลาหน้าฝนนะครับ บดมันจะเน่าก็เน่าเฉยๆอย่างนั้นทั้งๆเราก็เห็นอยู่ว่ามันติดหมดแล้ว โดนไปสองกิ่งครับนี่นี่เสา แถมอันเนี้ยมันกินลงเสาไปด้วยครับจากเสาที่แรกมันเท่ากันเลยนะ ผมต้องไล่ตัดโอ้โหยุ่งเลย ก็เนี่ยครับอากิระเดี๋ยวรอหน่อยครับต้นนี้ถ้าทำเพิ่มน่าจะสวยครับ น่าจะสวยมาก อันนี้ก็น่าจะสว่างมาก เพราะว่าข้างในก็สว่างเหลือเกิน โดดเด่น นะครับ เดี๋ยวก็ฝากลูกค้าติดตามนะครับปีนี้ก็ผมน่าจะทำไม้ใหญ่ๆสวยๆขึ้นเยอะอยู่ครับไม่ต้องกลัว เราก็จะมีลูกไม้ สวยๆหลายหลายแบบหลายอย่างเยอะ ก็ฝากลูกค้าติดตามผลงานผมด้วยแล้วกัน ก็พยายามทำทรงทำอะไรที่มันสวยๆขึ้นมาครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตามจินตนาการเรื่อยเปื่อยของพ่อค้าครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ คลิปนี้ถูกใจก็กดแชร์ให้พ่อค้าหน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ